คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับแม่ทุม
แม่ทุ่มค่ะ
อ้าว
ครับโดนๆบ่เห็นกันเป็นจั่งใดน้อครับโชคหมานบ่น้อครับงวดที่ผ่านมา
อืม โดนๆบ่ โอ้ยฮอดวันเฮ็ดไว้ถูกแล้วหั้งบ่เอา
อืม
ถูกแต่โตเลข
ครับ
ปาด
บ่ได้เอาขึ้นก่อนหมู่เจ็ดสองอันเลขขันน้ำมนต์พระอาจารย์
<laughs> โอ้เขียนไว้
โอ้
เขียนไว้น่ะ
เลขขันน้ำมนต์
เขียนไว้เลย
นี่
อาจารย์โต้งแม่นบ่
แม่น
จ้าที่ที่
อัน
อืม
เขียนให้เนาะแม่ทุ่ม
แม่นแม่นวลเขียนให้บัดนี้เอาแม่นวลว่าอั่นเอาอันแม่ทุ่มอันจับเอาเด้อว่าซั่น
ครับ
เจ็ดสองขึ้นก่อนหมู่บ่เอาไปเอาเจ็ดหกหกเจ็ดมึงดู
อืม อืม
จักแม่นว่าให้เจ้าของอยู่นั่นล่ะ
มักเลขเจ้าของ
ว่าให้เจ้าของว่าเจ้าของบ่เอาเลขตัวนั้นเฮ็ดไว้คักๆแล้ว
โอ้ ครับ ครับผม
อืมบ่เอาแต่มันเสียดายมันเสียดายนำคนผู้ใดก็ว่าเจ้าได้หลายปานใดเจ้าได้หลายปานใด
อืม
<coughs> เออ
ครับ
เพราะว่าเขียนไว้ต้องยองอยู่
เขียนไว้เถอะดิ
อืม
อืม
บ่เอา
นั่นล่ะ วาสนาบ่บ่มี
อืม
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
ก็จั่งว่าดิ
นี่ล่ะเขาว่าครับ
อืมเอาใหม่เนาะใหม่
ครับเอาใหม่
ครับเอาใหม่แหล้ว
อยู่เรื่อยว่าซั่นเถาะ
ตัว
โอ้
<laughs> ใหม่อยู่เรื่อย
มันมัน เดือนหนึ่งสองเที่ยเนาะแม่ทุ่มเนาะ
นั่นแล้วเดือนหนึ่งสอง
โอ๊ย
เอาไหมเอา
เที่ยเอา
ครับ
ไหม
ใหม่
บ่อึดดอก
ฝันดีไปแม่ทุ่มงวดนี่
แนวซื้อ
อันฝันมื้อคืนวันศีลน่ะฝัน
อ้าวฝันวันพระก็โชคดีแล้วตัวนี้
อืมฝัน อันฝันว่าอันน้าเขยเพิ่นอันเสียแล้วล่ะเพิ่นเสียทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นแล้วล่ะไปฝันว่าได้ไปอยู่เรือนนำเพิ่นคือเก่า
ครับ
แต่กี้เคยไปเลี้ยงหลานอยู่หั่นนำเพิ่น
อืม
วันนี้เราฝันอันเพิ่นล่ะไปมนต์พระมาเก้ารูปเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญเรือนว่าซั่นก็ไปเฮ็ดอิหยังซอยเพิ่นอยู่หั่นล่ะจักแม่นเพิ่นเว้าอิหยังให้ผิดใจแล้วหอบเสื้อหอบผ้าหนีจากเพิ่น
โอ
มา
้
อืม
มาอั่นย่างทางเส้นเก่าตั้งแต่สมัยใดพุทางเส้นเก่า
ครับ
แต่กี้หนทางมันเป็นขี้ดินมันลมมันหยังเนาะมันมันเป็นขี้ดินธรรมดาเฮาแล้วย่างมาทางเส้นเก่ามาครึ่งทางเราลืมผ้าห่มบัดนี้
ครับ
อืม
ขึ้นไปเอาผ้าห่ม
คืนไปเอาอีก
ขึ้นไปเอาผ้าห่มย้านหนาวว่าซั่นในฝันขึ้นไปเอาผ้าห่มกูก็หนาวซั่นก็เลยขึ้นไปก็เลยไปได้ผ้าห่มหอบผ้าห่มมาเพิ่นด่าเครียดให้เพิ่นสูนว่าซั่นเพิ่นก็สูนเพราะเพิ่นโตก็สูนพ่อโตสูนให้เพิ่นได้หอบผ้าหนีจากนั่นล่ะ
อืม
โอ้ศูนย์มาแห้งตัวนี้
ศูนย์ศูนย์คักศูนย์แนนี่ศูนย์ศูนย์ให้อันละเบ้าน่ะสาวนะ
เออ อืม
บัดนี้อันพระก็จะเป็นพระมัตไสก็บ่เบิ่งฮอดหน้าพระอันศูนย์แห้ง
อืม สูนแรงหลาย <chuckles> ครับ
หอบมาฮอดเฮียนบัดนี้เฮียนก็เฮียนหลังเก่าเฮียนนำพ่อนำแม่อยู่เพีย
บ้านเลขที่เท่าใดเนาะแม่ทุ่มบ้านเลขที่บ้านเก่า
นำ บ่ทันรู้จักจังว่าสิว่าสิถามอันโทรไปถามหลานอยู่ว่าบ้านเลขที่เลขอันเก่าหั้นเท่าใดมาฮอดเฮียนบัดนี้แม่จะมาให้ยินลงบาดนี้ศูนย์อีกบาดนี้ศูนย์ให้
อ๋อ
อืม
แม่บัดนี้แม่แม่ใหญ่แม่ตู้น่ะ
ครับ
เออเราก็ให้เราก็ศูนย์พ่อเราโตก็ศูนย์พ่อโต
มีแต่ผู้ศูนย์ศูนย์
เออ
อืม
โอ้ศูนย์มาแห้งตัวนี้
ว่าอันอยู่พุ่นก็ให้อยู่พี่ก็ให้
อืม
ศูนย์ใส่กันเพิ่นก็ศูนย์โตก็ศูนย์นำกัน
อืม
จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้อั่น วางเดี๋ยวต่อไปคือลืมไป
ทุมความฝันเจ้าของ เออ เอาคิดก่อนครับ
เอออันไปแม่ขึ้นเมียแม่ว่าซั่นแม่ตู้ว่าแม่ว่าเนาะบ่ไปบ่ไปอยู่เจ้า
ครับ ครับ
บ่ไปอยู่
บ่คืน
บ่ขึ้น
อืม
บ่ขึ้นไป
เกินไป
มันขึ้นไปจักสิเป็นแนวใดบุนั่นเพิ่นก็อันนี้แล้วเนาะมันเพิ่นตายไปทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นแล้ว
โอ้เพิ่นก็เสียแล้ว
โอ
เออ
จ้า
้
หน้าพระก็บ่ได้เบิ่งฮอดพระจะแม่นพระวัดใดบ่จักแต่ว่าเจ้าแต่ว่ามีพระเก้ารูป
อืม
อืม
มีพระเก้า
มีพระเก้ารูปแล้ว
พระเก้า
เออ
เก้า
รูป
พระเก้ารูปเพิ่
รูป
อยู่วัดนั่น
นม่น อันอยู่เฮียนเพิ่นน่ะเพิ่น
ครับ
โอ้อยู่
แม่น
ม่นมา
เฮียนเพิ่นเพิ่นม่นต์พา
มนต์มาน่ะ
นั่งซ้ายไล่อยู่
มา
มนต์มาครับ
พระน่ะ
เอากับฝันดีอยู่ที่เลยเนาะ
อืมมีเก้ารูป
โอ้มี
ฝันเห็นพระ
เก้า
แต่พระก็
อืม
เห็น
สิดี
แต่พระ
พระ
ตัวนี่
เป็นของรักษาอยู่
อืมก็เลยบ่รู้จักอันความเพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นศูนย์เพิ่นก็ศูนย์ตัวก็ศูนย์แม่นบ่
อืม
มาพานี้เลย
อืม
ต่าง
อืม
พระเก้ารูป
คนต่างศูนย์
พระเก้า
พระเก้ารูป
เก้าศูนย์
รูป เก้าศูนย์ก็มีส่วนอยู่ครับ
อืม
มีส่วนบ่
มีส่วนอยู่ดิ
เนาะ
ได้เดะเนาะ เก้าศูนย์นี่เนาะ
อืม
พระเป็นเก้าพระเป็นเจ็ด
ได้
อืม
เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ก็ได้เนาะ
อืม
ตีเป็นพระเป็นเก้ากับพระเป็นเจ็ดนี่แหละสอง
ก็แล้วแต่
อืม
อย่างแหละแต่ละลัทธิของแต่ละคน
อืม เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ติ
ครับ
เอาสามตัวมาใส่กันโลดบัดนี้น่ะ
อันแปดศูนย์มันออกไป
<laughs> นั่น ๆ ๆเพิ่นมักแปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์ก็ได้นี่ละไล่อยู่
ยักความไปไหม
<laughs> พระ
นี่
ไล่อยู่นี่ก็
ครับ
อืม
เก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
พระ แม่นพระนี่เป็น
อืม
อืม
แปดก็ได้เดะเนาะ
เอากัน
อืม
ตามหลักการน่ะ
ไว้
อืม
อืม
เก้าศูนย์
มีเก้ามีเก้ารูปเนาะครับ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืม นั่นแหละคิดว่า
เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์อันแปดศูนย์
แปดศูนย์นี่ล่ะเอ้า ครับ
อันเลขออกมาหนึ่งหันไปออกเครื่องบินอันไข่
ออกอยู่หันบ่
ออกอยู่หัน
โอ้โอ้โอ้สามแปดได้ยินไหมทุ่มเบาให้ฟังอยู่จ้ะ
อืม
นั่นแหละ
แต่ว่าไอ้
บ่ได้ฝันเกี่ยวบ่
ขันน้ำมนต์หลวงพี่โต้งนี่ก็บ่ได้เขียนไว้
อืออือ
เขียนไว้แล้ว
ซื่อ
อืม
บ่เอา ไปเอาตั้งแต่หกเจ็ดเจ็ดหกตัวเดียว
ๆอืม
อืม
ก็เลยสรุปแล้วก็เลยบ่บ่บ่หมานเนาะแม่ทุ่ม
ก็ แม่นก็เลยบ่หมานเอาใหม่
อืม
เอาคู่งวดเอาใหม่น่ะ
เอาไม่อยู่บ่เศร้า
ครับ
เอาใหม่อยู่บ่ซ้ำ
เลย อืม
ก็มีเท่านั้นตัวกับหูเมียเท่านั้นตัว
ครับแม่ทุ่มก็ทวนให้พี่น้องฟังอีกดูว่าฝันว่าจังไดนะครับ
มีแค่นี้บ่ อา
ครับ
เออฝันฝันว่า
ครับ
ไปอยู่อั่นตะกี้เคยไปอยู่นำน้าเขยแม่นบ่
ครับผม
ไปเลี้ยงหลานอยู่หันวันจะมันเพิ่นเว้าผิดใจอีหยังก็เครียดศูนย์ให้เพิ่นเพิ่นก็ศูนย์ให้โตคือกัน
อืม
หอบผ้าหนีโลด
อืม
หอบผ้าหนีเครียดให้เพิ่นหรอ
อืม
มาทางเส้นเก่า
ครับ
มาแล้วเพิ่นหอบเอาแต่เสียแต่ผ้ามาบักผ้าห่มเพิ่นบ่เอา
อืม
ไปย่านหนาวมาฮอดครึ่งทางแล้วเลยขึ้นแบบผ้าห่ม
ครับ
อืมขึ้นแบบผ้าห่ม แต่ว่าเพิ่นมนต์พระมาล่ะเก้ารูปนั่งใส่ไล่อยู่พระนั่งใส่ไล่อยู่
อืม
จักเป็นพระวัดใดบ่ได้เบิ่งฮอดหน้าพระมันสูนแห้ง
มันอะไรครับ <chuckles>
หอบเสียหอบผ้าได้แล้วก็หนีมาสิขึ้นมาเฮียนหาแม่ขึ้นไปเอาผ้าห่มได้ผ้าห่มแล้วก็ขึ้นก็มาคือเก่ามาทางเส้นเก่าตะกี้หนทางอันกลางบ้านมันเป็นขี้ดินธรรมดามันลมมันอันเป็นขี้ตมไหม
ครับ ครับ
ก็เล่นไอ้ทางเก่าคือเคยเที่ยวตะกี้มาฮอดเฮียนแม่ก็ให้อีกบ้านนี้ว่ามึงมาอีหยัง
เออข่อยลืม
ไปแม่ขึ้นเมียแม่ว่าซั่นบ่ขึ้น
อืมจะมีสมุดเขียนเนาะ
สูนแห้งหลายบ่ขึ้นอืมมาเลย
เนี่ยเอาล่ะสมองกดออกซะของข่อย
อันมาฮอดเฮียนพันแม่ก็ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออออก
แม่ก็ให้ก็สูนให้แม่อีกแม่ก็สูนอีกอืมเพิ่นว่าให้ขึ้นไปบ่ขึ้นไปแล้วขึ้นไปให้หยังเครียดแห้งบ่ขึ้นไป
ครับ
เครียดให้เครียดให้สุคนตัวนี้
เครียดให้ทุกคนเพิ่นก็เครียดให้โตก็เครียดให้ศูนย์ผู้คนศูนย์ใจกัน
ต่างคนต่างเจียดใช่ไหมทุ่ม
ต่างคนต่างเครียดต่างคนต่างศูนย์
แต่ว่าเพิ่นมนต์พระมาเก้ารูป
เก้ารูป
อืม
นั่งอยู่เทิงเฮียนเพิ่นใจไล่อยู่เก้ารูปจักแม่นพระวัดใดบ่เบิ่งฮอดหน้าพระมันสูนแน่ง
ศูนย์หลาย บาดนี้แม่ทุ่มสิตีเป็นเลขตัวใดจ้า
ความตีนี่ก็ว่าสิตีอันนี้ล่ะอันเก้าศูนย์เนาะแม่นบ่เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อืม
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม
อืมมันสิคันแม่นมันสิมาจั่งซี้เลขเนาะ
นี่ล่ะ อืม
เก้าศูนย์แปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะแม่ทุ่ม
อืม
เอาแค่นี้แหละเนาะ
อืม
เนาะ
แม่ทุมง่ายๆเนาะ
จ้า
เดี๋ยวหลายเดี๋ยว เอฟ ซี เขาสิงง
อืมคันคันบ่แม่นก็อย่าว่ากันเด้อมันฝันจั่งซั้นอีหลี
เออแม่นครับ โอ้ย
แต่ว่าบ่ทันได้ถามแต่บ้านเลขที่เก่าเพิ่นมันบ้านเลขที่อิหยังแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านเลขที่เพิ่นเพิ่นเพิ่นอันใหม่นี่บ้านเลขที่อันหนึ่งสองสองบ่หึ
อืม
หนึ่งสองสอง
แม่นบ่วะ
บ้านหลังนั้นบ่แม่ทุ่ม
แม่นอยู่คุมื้อนี่มันหนึ่งสองสองบ่หึมันแม่นอิหยัง
บ้านเลขที่บ้านหลังนั้นบ่ครับ
มันแม่นอิหยัง บ้านหลังนั้นล่ะแต่ว่าอันเลขที่เก่าเพิ่นจักแม่นเลขที่หยังแต่เก่าๆพู้น
แม่น
อืม
แหม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เรือนเพิ่นเพิ่นเพิ่นแอ้มใหม่เพิ่นเฮ็ดแบบใหม่เฮ็ดใหม่แล้วเออแต่ว่ากับบ้านหลังนั้นเพิ่นม้างแป้นออกอันนี้ใหม่จั่งซี้นะ
เพิ่นเฮ็ดใหม่ ให้แม่ทุ่มถือให้ก็ได้จ้ะบ้านบ้านถือจักหน่อยแหน่จ้ะแม่ทุ่ม
แม่ทุมเอาเอานี่ล่ะเอาสามตัวนี่แหละเรา
ค่ะค่ะ
ครับเออถือ
ขอบคุณค่ะ
ยกอันนั้นก็ได้เออเอา ไม่ทุ่มเด้อนี่แต่ก็
แม่ทุ่มฝันก็ตีมาจั่งซี้เพราะว่าแม่ทุ่มเพิ่นสูนหลายเนาะ
ก็ศูนย์ศูนย์แห้ง
อืม อืม
อันจุดธูปเมื่อคืนวันพระก็ได้อัน
อื มวงรถ
เออ
เก้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อ เอ้โอ
เก้าหนึ่ง้เจ็ด
เลขสามตัวเลยติ YouTube อ่ะ
จ้ะ
โอ้อ่า
โอ้เลขธูปก็มีติแม่ทุ่ม
นี่เด้อ
มี
อืม
สิเบิ่งบ่สิไปเอามาให้เบิ่งสิว่า
โอ้จุดเลข
อย่าเฝ้าจ้า
ตัว
ธูป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เพราะฉะนั้นผมสิเขียนเลขธูปใส่นำล่ะ
เอาเอาขึ้น
เอาเขียนลงหั่นนะ
ฮะ
จ้า
อืมครับ
มา
เขียนเลขธูปแม่ทุ่มลงนำ
เดี๋ยวเลขธูป
เดี๋ยวจะไป
มีเลขถูกเลขถูกแม่ทุ่มเอาว่างรถแม่ทุ่มเออว่างไหน
ก่อนหันได้เจ็ดสองสาม
แล้วเก้าหนึ่ง
อืมงวดก่อนน่ะ
แน่น
เจ็ดสองสาม
โอ้ฟังไว้เด้อพี่น้องงวดก่อนกับเขาเด้อหั่น
หืมเอาเข้าทั้งสามตัวตัวนี่เจ้
จุดธูปได้เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม โอ้
โอ
เอา
ยมันก็เข้าหมดแต่
้ย
บ้านนี้เจ็ดเพิ่นขูลง
มันเข้าตัวต้น
เข้าเลขบนตัวนั่นน่ะ
ก็เลยว่ามันบ่แม่นติว่าซั่นก็ไปเอาสองสามสามสอง
โอ้โหครับ
<laughs> โอ
โอ้ย
้
ว่าเลขเจ็ดคูออก
เจ็ดขูออก
อืม
คือเว้าให้แม่นวลฟัง
ขอขอบคุณแม่ทุ่มหลายๆเด้อครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณเด้อค่ะแม่ทุ่มที่ให้
สำหรับ แนวทางมื้อนี้ครับ
แนวทางมือสำหรับมือนี้